เบิ่งในร้อย
สวัสดีพี่น้องปองไปค่ะนี่ก็น้องผึ้งนัวส์นะคะอุ้ย
มันข่อยพ่อตุ่มเลย
จิบหัวเขา ป้าดแม่กบ
ถ้าเบิ่งมันมันลอย
ให้อาหารกบยามแรงนะคะ
หน้ามันขาดโบไป
พักหนอกกับแม่มันจีบ่ไต่ไปพักหนอก
มานี่เท่าไหร่ฮะจะอยู่ข้างหลัง
ฮะ อ้าวแม่อะไรสามเข่าว่าผู้เป็นก่อเลยต้นนั้น
เอออ้ายนี่ตัวลกอยู่หันที่วานเนี่ยหันมาใส่
ให้อาหารกบพี่น้องว่าบางกบ ให้อาหารกบยามแรง
ข้างนั้นมันตายเดือนกี่คือเนาะแม่เนาะ เออมันเป็นหินดาบเนาะ
ฝนบ่ถือแล้วนะแม่เนาะ
อืม
ฟังน้ำหงมันก็งามนี่ฟังนี่สิใหญ่นี่ฟังถ้าเปรียบว่านี่เครื่องนึงข้างหลังนี่สิใหญ่
มันต้องได้ปรับปีหน้าก็ต้องได้ปรับใหม่อีกเพราะว่าปรับปีแรกมันได้ซ้ำนี่
ให้มันเพียงกันว่าแม่สิบเจ็ดให้มันทำเพียงกัน
อืม อันนี้เขาก็ปรับตัวโน่นนี้ลงมานี่
โอ้ยกบ
มื้ออื่นตอนแรกมันให้ไปเอาปลา
ต้นนี้ก็พอกินแล้วนี่จะโตกบพุ่นนะกบ
เฮ็ดให้เจ้าคักๆเพิ่นว่า
เขาใหายน้ำกลางเว้นทั้งน้ำสอบกับน้ำแรงบ่แม่
เออ เจ้าคือบ่เอาจักพันตัวไปซั่นบ่ขอยลองมึงซะก่อนข่อยบ่ตัวเจ้าดอกนะนะว่าแม่
โอ้ย น้ำสีสวยเนาะยังไงพอดีน้ำสีเป็นอะไรกำลังงามเลย ผมเพื่ออาหารมา นี่ไหม
ผมอยู่ในสาจะมันอยู่ คุณน่ะตั้งแต่
มันมันกินได้ทั้งป่าบ่แม่น่ะ
อืม ปลาก็กินน้ำกัน
ป่ายังศึกษาเขานี่
ก็นี่ปลานิ่มท้องกับปลานิ่มปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่แล้วบ่เพิ่นสอนทอดเล็บมือ
นี่ดิบอก
ตัวละสองบาท ปลาเข็งเพิ่นขายแท้ เออปลาสลิดพี่เพิ่น
เออมันว่ายน้ำบ่ <laughs> กินหัวอาหาร
ปลาสลิดตัวซ้ำปลากระเดือดปุ่น บาทนึงบ่กะ
พี่น้องว่าปล่อยอยู่นี่จัก
ปลานี้ เราว่าแต่บางบ่อแล้วมาปล่อยปีเดียวเท่านั้นแล้วว่าปล่อยแม่
แห้ง เนาะนะ ขนาดฝนบ่ตกตอนแรกมือน้ำมันก็ยังแบบยังมันอมน้ำเนาะดินดินนี่มันอมน้ำได้โดนขนาดแม่
ดินเหนียว
ดินเหนียวนะ ผู้คนว่าน้ำมันคือแดงแท้มันเป็นดินเหนียวได้ทุกคนนะเด้ออันนี้ปรับสภาพน้ำเลยให้เป็นสีฟ้านะคะตอนนี้มันเป็นสีแบบ
วงเล็บดินด่า
เออสีพาสเทลตอนนี้มันเป็นสีพาสเทลแล้ว
อีหัวหนึ่งนี่ฟ้าโลดนี่ ก็น่าจะฟ้าแล้วเขียวแล้วนี่
เออถ้าถ้าได้อีกซองหนึ่งคือคือสวยแล้วนะ
ตาโนด
พระสั่งมายัง
บ่สิ เงินไปซื้ออันนั้น
อันนี้เป็นขวดเธอใช้หมดแล้วเหรอ เทสีนี่มันบ่มันไม่มีมันบ่เป็นผลไรต่อป่านะพี่น้องถามว่า
มันเฮ็ดให้ปลาน่ะสุขภาพแข็งแรง
อืม คนถามว่าอันเพิ่งไปซื้อมาได้ไซอันนี้เขาสั่งใน Shopee บ่
อืม
สั่งใน Shopee นะครับพี่น้องค่ะมันเขาห้องว่าอย่างก็อย่างก็ปะ
บลูซี
บูซีบูซีอะไรพี่น้องสีฟ้าผงสีน้ำเงิน แนะนำ
บ่เลี้ยงปลาส่งออกขายบ่กินบ่ปลากินก็เลี้ยงได้เอ้อก็ใช้ได้
แนะนำให้ แนะนำนะคะ แนะนำเลยให้เทใส่ขวดน้ำก่อนแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็จัง
เขามีวิธีใจอยู่
เออจังบีบ แต่บางคนเขาจะเอาเบอร์เบิงในอันรีวิวไงเขาจะให้เทเทคือทันทีนะ อันนั้นจะเปลืองแล้วก็ บด
สามารถเธอบ่อ่านวิธีใส่
ไม่ใช่เขาไปดูในรีวิวเขาทำแบบนี้ไง
ตัวที่ฉันซื้อนะมันมีวิธีใช้
มันก็ยี่ห้อเดียวกันมันมีอันเดียวที่เป็นน้ำที่ปรับน้ำนะมันมีสีเดียวยี่ห้อเดียว
เฮ้ยป้าผสมน้ำแต่ของลวง
ก็บูสีนี่แหละ เอามันจะได้เป็นผลเยอะๆไง
ผึ้งหลวงเองนะ
เออรอบหน้าจะให้เธอเป็นคนเทพสิเป็นคนอันนั้น
เออ
เพราะว่ามันเสือใช้ได้ทีมเลยตอนนั้น <laughs> ได้ทีมเลยได้ซื้อดอกเสือก็กินตอนนั้นเอาไปเป็นซูไซนอนซูอันเอาไปเป็นลับไปล่ำพนา อืม อันนี้ก็เป็นดอกแคนะคะที่ปลูกไว้แล้ว เป็นดอก จะแค่ยังจำบ่ได้ไปซื้อมาหัวจะเป็นดอกแค่ มะพร้าวน้ำหอมนะคะ มะม่วง บักฮุงก็เริ่มติดแล้วบักนาวก็ติดแล้วพี่น้อง ทำไมไม่ปลูกต้นไม้ใหญ่ๆไว้ อันต้นไม้ใหญ่ๆมันบังร่มมันยังกระสิปลูกพี่น้องปลูกบักม่วงอยู่มันบัทันใหญ่
เขาไปซื้อมาตั้งอะ
บักม่วง ฮะ
ซื้อมาตั้งไว้
เออเขาจะไปซื้อขุดแล้วก็ไปตั้งไว้ไง บักม่วง
เป็นยัง
บักลิ้นจี่เดี๋ยวพี่น้องมันบัทันใหญ่เด้อนี่ ยังไม่โตนะคะ ก็เลยปลูกไว้ ให้มันใหญ่ให้มันอันนั้นซะก่อนพวกนี้ก็คือยังหาหมองโล่งบ่ทันได้ นี่ต้นไม้อันนี้มันโดนแสงมากเกินไปหน้ามันเลยไหม้แล้วนี่
ไม่ทุก ตุกก
ฮะ
ขึ้นมีกระใหม่
อืมอากาศมันร้อนหลายแหม
ส่วนนี้ต่อไปไว้รีไว้ มันโดนแดดไม่ได้ ใบมันไหม้ พวกใบใหญ่ๆอ่ะ
นี่ก็พอดีมันมักแสงแสง
แต่ตัวนี้ทะลุเลยอ่ะดูสิ
ต้นนี้เหรอ
ใบมันทะลุ
อากาศมันร้อนไงมันร้อนมาก แต่ว่าข้อดีของเสรีพลันคือสามารถซื้อมาแบบปลูกได้เลยค่ะนะเข้าไปว่านกันเลยนี่เขาจะดีตัวนี้ไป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 ว่านพี่น้องนี่ นี่มันก็คือจะเกิดอีก เจนหนึ่ง นะคะ มันก็สิปงออกของมัน ก็ดีอยู่เวลาปลูกให้มันเต็มบ้านนะคะเศรษฐี
นี่มันเอาให้อายเจาะอยู่หนังมันยังขังอยู่เลย
อะไร นี่เหรอ
อืม
เออต้องเจาะถ้าบ่เจาะเพราะเราจะปลูกด้วยไงเราจะปลูกต้นไม้ปลูกอะไรใส่นะพี่น้องมันต้องได้เจาะกระถางพวกนี้ แต่ว่าก็หดน้ำอยู่ อากาศร้อนไหนมันร้อนจนเหี่ยวบดมันร้อนมากมันร้อนอีเด้พี่น้องร้อนไปตัดตายคืออย่างนี้
ว่าว่าว่าพากันมาซองซองตัว
อืมไอ้น้องเพิ่น เขาบ่ถือกันดิไหว
เขาเล่นน้ำกันอยู่เด้ไปบางเทื่อ
คือขาดเนาะอีหัวเลย
กำลังปรับความ สนิทสนมกัน
ต้องใช้เวลาหน่อยนิดนึงนะทุกคน แต่ว่ากระถือกันเป็นบางอารมณ์เด้เราจะกระเรียนน้ำกันเราจะกระพิษกัน น้องๆที่ต้องต้องปลูกใส่กระถางเนาะเราไม่ปลูกเราจะเอามาหว่านไว้ตรงนี้เลย
เพื่อนบอกว่าหูกระจงไว้ปลูกใกล้บ้านดึงไปเลยนะคะคุณหน้าบ้านนะครับ ที่แม่ไปปลูกไปหน้าบ้านคุณ
ปลูกไว้หน้าบ้านแล้ว
เรียบร้อย อืม
หว่านไว้
ตอนนั้นจะปลูกเป็นต้นโมกแทนนะครับเดี๋ยวสั่งต้นโมกมาแล้วก็หญ้าต่อขอ วัดขนาดพื้นที่ก่อนเพราะว่าเขาทำขนาด ตารางเมตร
งานน้ำมันเลยบอก ต้องวัดก่อนไงเผื่อเอาไว้แบบ
มันจะเข้าใจได้กลับว่าใช้กี่แผ่น
อืม แล้วจะต้นหมอกประดกประดับเนี่ยอยากให้มันเป็นเป็นร่มเป็นอะไรด้วยเสียงกระติด ห้านะปลูกน้ำเพิ่งปลูกหัวผีได้พี่น้องปลูกอัน กกใหม่เดี๋ยวปลูกสุดทางสุดขอบทางเลย เพราะว่าตรงนั้นมันเหี่ยวปะมันไม่โดนน้ำปะน่ะ
ถ้าปลูกหญ้าฮอดนี่แม่นบ่
ฮะ แมนปลูกเครื่องเดียว
อันนี้เป็นรถทางรถเขาเนาะ เป็นหินเนาะ
อันนี้ปลูกไก่โพดได้ในน้ำบ่ถึงมันดินี่ นี่ สายอย่างบ่หอดร้อนได้นี่
บ่อันนี้หั้นมัน มันจะตายตอนฉันถอดออกอะนะ <laughs> ก็เลยเหลือง ฉันถอดออกแล้วฉันบ่ได้มาปลูกอะนะ
อ๋อ แต่มันติดง่ายอยู่นะพวกนี้น่ะ
มันถึกอยู่ดอก รากมันแข็งแรงสิตายงัดปูนได้ก็ได้เนาะ
ต้นไม้ อันนี้ต้นอัน มะม่วงหาวมะนาวโห่
อืม
ปลูกต่อกันหมดเลยปลูกจนสุดพี่น้อง อันนี้ก็น่าจะเป็นต้น อ้าวคือออกดอกแล้วต้นนี้ ดอกแก้ว ออกดอกแล้วนะคะอันนี้ต้นท่อพี่อ้อมส่งมาให้นะคะกับปลูกยายปลูกจนเบิร์ดและสุดขอบเพราะจะเป็นร่มตรงขอบทั้งหมดเลยนะคะ หมักท่อต้นต้นต้น อ่าต้นคูณก็ปลูกนะคะต้นคูณพัฒนาจะเป็นต้นคูณสีขาวนะครับพี่น้องกับปลูกพี่อ้อมมาใหม่กระส่งปลูกทั้งสองฝั่งเลยของทางข้าง มันบัทันไงเด้อแต่มันบัทันไต่ได้นี่ เบี้ยมันหน่อยมันก็เลยได้ซ้ำนี่นี่ พยายามหดน้ำทุกมืออยู่นะคะ นี่ก็เป็นสาหนาบ้านก็เลี้ยงกบเลี้ยงป่านะคะน้ำก็เป็นสีสวย ว่าแหล่บักกำขึ้นตะกี้แล้ว
น้ำใสปิ้งเลย
เนาะ
สะท้อนเงาเลยเลยอะ
มันน่าเล่นอยู่เด้ แต่ว่าน้ำสีมันตื้นแต่ว่าสาหลังบ้านน่ะมันลึกมันมันเป็นตะเหลนอยู่สาหลังบ้าน นี่ตายแล้ว เดี๋ยวคำแรงสีหดน้ำเพิ่มนะครับพี่น้องก็จะลดน้ำต้นไม้ นะคะให้มันดู ชุ่มช่ำอยู่ตลอดเราต้องให้หดน้ำไปด้วยพี่น้องเลย เวลาอีกสักปีหนึ่งสองปีนี่มันก็สิเพียงพีนบอมันก็สิโฮมพอดีก็จะเป็น ต้นไม้เนี่ยพอไปดูมันเป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่นะพวกนี้นะนี่ มันเป็นพุ่มเป็นพุ่มมันจะเป็นพุ่ม
มันใหญ่เลยอยู่เด้
ในเรื่องนี้ มันไม่แดดหรือเปล่านี่ ไม่แดดได้นี่จนจนเกลี่ยมได้นี่ อืม คุณน่ะ มันไม่แดด แดดห่อนแห้งหลายเนาะ
ต้องรดน้ำในมื้อเช้า น้ำ ใบมันจั่งได้กิน
มันไม่ตื่นแล้ว
รากกับใบจะได้แบบ ไปด้วยกัน
อันนี้อันนี้ต้นยังจื้อบ่ได้ เขากำลัง
เราต้องตื่นมารดน้ำยามเช้า
เธอไง
อืม
ก็ตื่นเสาไง
ถ้าตื่นก่อนฉันแต่ฉันมาเรียนโทรศัพท์
ฉันตื่นเก้าโมงพอดี
เฮ้ย
เก้าโมงมันร้อนแล้วอ่ะ เดี๋ยวพี่น้องภารกิจนางกระเทยแต่ละวันนะคะเออเออ ถึกแม่งอันนั้นตอดพี่น้องเอ้ยมาหัวเข้าคอยนี่นี่เห็นบ่โปโปอยู่นี่ จ้าแม่ยังตอดคอยโอ้เขาเลยเจ็บขาเจ็บแข้ง ขี่รถไปมันก็ตอดคอย มันทำต้นไม้เกียร์กบเกียร์ปูเกียร์ป่า พี่วันกับสิประกาศประจักษ์ได้ยินเสียงพยาบาลออมออมออมอยู่ในบ้านนะพี่น้อง อืม ต้นต้นไม้ยำแรงๆ เพื่อมัน ใหญ่มากมันก็ ให้ร่มให้เงา ต้นไทรอันนี้ต้นไทร มีต้นไม้ส่งมาให้ได้ได้พี่น้องเด้อพายุทั้งบ้านกับส่งมาให้แน่ ปลูกไว้ละเดี๋ยวติดต่อหญ้าเทียมไปอยู่ โอ้ย่าน หญ้ามาปลูก มันจังเขียวชะอุ่มหอมมันจะสวยนุ่มมากๆหญ้าแต่ว่ายังบ่ได้วัดวัดบ่ทันได้ปิดตารางบ้านแต่ว่าจังหวัดจะได้ถามเพิ่นมาวัดให้ ไปแล้วนะครับพี่น้องค่ะเดี๋ยวคนนำตัวใหม่ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามมาด้วยเพิ่งด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะลงคลิปลงคลิปไปดูทุกวันเลยนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวไปจะอัปเดตบ้านอัปเดต อันใดอันใดอันแน่มีแบบคลิปดัง ๆ อะไรมานะเพื่อนก็จะแบบว่ารีวิวให้นะคะทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ